อย่างล้ำค่าทางใจ อย่าลืมไปลองทบทวนอดีต วันวานจะสอนเป็นบทเรียน โลกจะเวียนหมุนไปให้เราปรับใช้ คนรุ่นเดิมสร้างแนวให้คนรุ่นใหม่ ต่างยุคต่างคนได้เรียนรู้ ซึ่งกันและกัน
คุณผู้ชมครับ ศาลเจ้ากวนอูที่อยู่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาตรงอาณาเขตของคลองสานคือศาสนสถานศักดิ์สิทธิ์ที่ประดิษฐานเทพประธานพรของชาวจีนที่มีนามว่าเจ้าพ่อกวนอูอยู่ถึง3องค์ ศาลเจ้าที่ดำรงคงอยู่ในหมู่บ้านย่านนี้มาช้านานสันนิษฐานกันว่าน่าจะมีอายุเก่าการถึงกว่า 200 ปีล่วงมาแล้วถือว่าเป็นศาลเจ้าที่เก่าแก่มากที่สุดแห่งหนึ่งซึ่งตั้งอยู่ในเมืองไทย ศาลเจ้าที่กล่าวขานกันว่าแต่เดิมเป็นศาลเจ้าไม้หลังเล็กๆที่ชาวจีนจากโพ้นทะเลซึ่งล่องเรือเดินทางมาค้าขายอย่างกรุงสยามสร้างขึ้นเพื่อประดิษฐานรูปองค์พระที่แกะสลักด้วยไม้ถ่ายทอดความเป็นตัวแทนของเจ้าพ่อกวนอูองค์เทพเจ้าที่ชาวจีนมีคติความเชื่อกันว่าทรงฤทธาบารมีที่จะดลบันดาลประทานพรให้แคล้วคลาดจากภยันตรายที่จะเข้ามากล้ำกลายในระหว่างการเดินทางอยู่กลางทะเล และเมื่อบรรดามหาชนคนจีนได้อพยพมาตั้งรกฝังรากฝากชีวิตอยู่ในเมืองไทยจึงได้ทำการสร้างศาลไม้เล็กๆขึ้นเพื่อเป็นที่ตั้งบูชาเกิดเป็นศาสนสถานที่เรียกขานกันว่าศาลเจ้ากวนอูตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
การสร้างศาลเจ้าของคนจีนเนี่ยก็จะมีป้ายจารึกให้รู้ว่าศาลแห่งนี้บูชาเทพอะไรนะฮะที่นี่ไม่ได้เขียนชื่อเทพกวนอูแต่เขียนเป็นภาษาจีนว่าบูเซียเบียบูเซียเบียก็คือศาลบูชาเทพแห่งนักรบนักรบในที่นี้ก็คือเทพกวนอูที่คนจีนบูชายกย่องเป็นเทพแห่งความกล้าหาญและความซื่อสัตย์ตรงนี้นะครับมันจะผูกพันกับตำนานเรื่องเล่าที่คนแถวนี้เชื่อกันว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเนี่ยท่านเคยเสด็จมาสักการะเทพกวนอูที่ศาลเจ้าแห่งนี้ในสมัยธนบุรีก่อนที่ท่านจะกรีธาทัพไปทำสงครามก็คือบูชาความซื่อสัตย์ความกล้าหาญในการรบของเทพกวนอูนี่เอง บริเวณนี้นะครับก็จะเป็นที่ซุ้มประดิษฐานเทพเจ้ากวนอูนะฮะคนจีนจะเรียกว่าโต่ยตรงนี้เนี่ยจะมีเทพเจ้ากวนอูทั้งหมด3ชุดที่อัญเชิญเข้ามาตามประวัติที่เชื่อกันนะฮะองค์เก่าที่สุดก็คือองค์เล็กที่เชื่อว่าอัญเชิญมาตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนปลายนะฮะตอนที่ ปรับปรุงศาลครั้งใหญ่ในสมัยต้นรัตนโกสินทร์เป็นศาลปัจจุบันก็มีการเชิญเทพกวนอูองค์ใหญ่เข้ามาสังเกตดูนะฮะกวนอูองค์ใหญ่เนี่ยจะสวมหมวกกษัตริย์อยู่ก็คือความบูชากวนอูถึงจุดสูงสุดเป็นกษัตริย์แห่งความซื่อสัตย์และความกล้าหาญนะฮะแล้วก็ท่านจะถือคัมภีร์อยู่นะฮะก็คือตำราพิชัยสงครามนะครับแปลถึงความใฝ่รู้ของท่านด้วยนะฮะตัวศาลปัจจุบันเนี่ยเป็นศาลที่สร้างในสมัยต้นรัตนโกสินทร์เป็นฝีมือของช่างชาวจีนแต้จิ๋วบริเวณ คานทั้งสองฝั่งตรงนี้ นะฮะสังเกตดูเป็นรูปปั้นตุ๊กตาทหารฝรั่ง นะฮะโดยปกติแล้วบริเวณตรงจุดนี้เนี่ยธรรมเนียมการสร้างศาลเจ้าของชาวแต้จิ๋วนะฮะตรงจุดนี้เนี่ยถ้าเป็นฝั่งตรงข้ามนะครับจะเป็นรูปปูนะฮะปูที่แบกคานอยู่ปูที่แบกคานก็หมายถึงบริวารอวยพรให้ผู้มาสักการะมีบริวารที่ช่วยเหลือเราแต่ถ้าตรงนี้เป็นรูปปั้นฝรั่งเนี่ยอันนี้ผมตีความนะฮะเนื่องจากว่าตัวศาลปัจจุบันเนี่ยสร้างขึ้นในช่วงต้นรัตนโกสินทร์ในตอนนั้นเนี่ยมีชาวตะวันตกหลายชาติเข้าไปในประเทศจีนมากแล้วฉะนั้นเนี่ยชาวตะวันตกเข้าไปเป็นสิ่งแปลกใหม่นะฮะที่เข้าไปเดินกันอย่างมากมายนะฮะก็เลยเป็นลักษณะการล้อเลียนชาวตะวันตกในลักษณะนั้นจับมาแบกคานเป็นอารมณ์ขันของช่างจีนโบราณในยุคนั้นนะครับ
นอกจากศาลเจ้ากวนอูศาสนสถานสำคัญที่ในยุคปัจจุบันได้รับการรังสรรค์บันดาลจนโอฬารตระการตาและเนืองแน่นไปด้วยศรัทธาของบรรดาชนชาติพันธุ์วรรณาที่เรียกกันว่าชาวจีนแล้วนั้น ในบริเวณละแวกย่านที่อยู่ใกล้ชิดติดกันยังเป็นที่ตั้งของศาสนสถานสำคัญของบรรดามหาชนคนมุสลิมเชื้อสายไซบุรีจากเมืองสุไหงปัตตานีและคนมุสลิมที่เป็นพ่อค้ามาจากเมืองสุรัตประเทศอินเดีย ศาสนสถานโบราณอายุเก่าการนานมาถึงกว่า 150 ปีมัสยิดที่สถิตสถานอยู่บนพื้นที่ของวังบ้านฐานถิ่นแผ่นดินเดิมในสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาพิชัยญาติ ศาสนสถานประวัติศาสตร์แห่งราชธานีที่มีนามว่ามัสยิดกูวะติลอิสลามหรือที่เรียกกันอย่างสามัญว่าสุเหร่าตึกแดง
ตึกแดงเนี่ยมันมาจากอาคารที่เขาใช้อิฐมอญก่อกันขึ้นมาแล้วเขาไม่มีการฉาบปูนทับภายนอกมันก็เลยกลายเป็นอาคารสีแดง นะฮะตามสีของอิฐมอญ ซึ่งมันมีอาคารอยู่หลายอาคารในบริเวณนี้ คนในสมัยนั้นเนี่ยเขาก็เลยเรียกชุมชนตรงนี้ว่าชุมชนบ้านตึกแดง นะครับอันนี้เป็นที่มาของที่เราเรียกกันอยู่ติดปากว่าสุเหร่าตึกแดงนั่นเองที่เห็นอยู่นี่ทั้งหมดเนี่ยมีแค่เพียงการบูรณะซ่อมแซมแต่โครงร่างเนี่ยของอาคารแล้วก็ส่วนประกอบต่างๆนี่ยังเป็นของเดิมทั้งหมดนะครับก็พวกเราก็ช่วยกันรักษา สืบทอดต่อกันมาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ภายในมัสยิดหลังเนี้ย ทุกอย่างเนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นของดั้งเดิมเกือบทั้งหมด เช่นโคมที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับ โคมเนี่ยจะมีเนี่ย สองโคมโคมเล็กกับโคมใหญ่โคมนี่มันมีประวัติความเป็นมา ผู้ใหญ่ เคยเล่าให้ฟังว่า ท่านสมเด็จเจ้าพระยาเนี่ยท่านได้สั่งซื้อโคมเนี่ยมาจากต่างประเทศท่านซื้อมาหลายชุด ในขณะที่ชุดอื่นๆอีกหลายชุดเนี่ยได้ถูก แจกจ่ายไปตามสถานที่สำคัญในปัจจุบัน